เกษตรกรทั่วแดนต่างนิยมใช้กันของดีจึงมาบอกท่านมีสารอาหารคุณภาพมากมายเวอร์แพลนของดีแน่นอนมีสูตรไอออนที่สุดยอดกว่าใคร,รสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาติดตามผลการทำงานของ3เกละเลิเวอร์แพน ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนเวอร์แพนกระจาสารและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้มาอยู่ที่บ้านน้องป่ามากครับตำบลสองพี่น้องอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีที่นี่ครับเจ้าของสวนเขามีความภาคภูมิใจนำเสนอมากเพราะเขานั้นบอกกับผมว่าไม่รู้จักทุเรียนมาก่อนเลยการปลูกทุเรียนแต่เขาต้องมารับครับมรดกนะครับที่เรียกกันว่าสวนทุเรียนอายุ40ปีมีจํานวนถึง9ต้น อายุ10ปีมีจำนวนถึง19ต้นแล้วเขารับมาครับเขาก็เห็นว่าโอ้โหต้นทุเรียนอะไรกันใบเหลืองออกล่าต้นโสมนะครับคนที่ทำมาก่อนหน้านั้นก่อนปี65ทํามาที่เรียกกันว่าเอาแต่ลูกเอาแต่ผลไม่บำรุงดูแลรักษาเขาก็เห็นว่าในปี65นั้นครับเก็บผลผลิตได้แค่3ตันพอเขามาบำรุงดูแลอย่างดีครับในปี -66 เพิ่มขึ้นมาเป็น5ตัน ปีนี้ครับอัศจรรย์ใจเหลือเกินใช้3เกลือเวอร์แพนบำรุงดูแลรักษาเขาบอกว่าปีนี้ดูแล้วไอ้ต้น40ปีต้นเดียวเนี่ยครับฟาดไป250ลูกต่อต้นโอ้โหตื่นเต้นเหลือเกินว่าปีนี้นับแล้วคำนวณแล้ว สิบล้านเห็นเห็นจากการใช้สามเกลอเวอร์แพนเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามกันครับกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาับมาดูครับเจ้าของสวนใช่ไหมครับครับผมอีกท่านหนึ่งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับผมขออนุญาตให้เจ้าของสวนแนะนำตัวก่อนครับครับผมนิติกรพันธุ์มุกดานะครับอยู่ที่บ้านหนองปลาหมากตําบลสองพี่น้องอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนี่เองครับ ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของเวอร์แพนเรามาโดยตลอดครับและนี่คือโค้ดคนสําคัญของผมเลยนะครับนอกเหนือจากผลิตภัณฑ์แล้วก็นี่คือโค้ดคนที่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับผลิตภัณฑ์และให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับสวนเรานะครับให้คำปรึกษาที่ดีมากต้องขอบคุณต้องขอบคุณมากครับนี่แสดงความตื่นเต้นตั้งแต่ต้นโค้ดช่วยแนะนาหน่อยเถอะครับว่าที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์เรามาทําหน้าที่อะไรในวันนี้ครับก็ยอมรับนะครับว่า พี่เล็กเนี่ยเขาฝากความส่วนกัผมากผมแต่บางครั้งมันก็ยัง50-50เนาะก็คือเราก็ฝากแนวทางว่าให้ลองใช้แล้วแล้วดูความแตกต่างระหว่างทําใบตอนเข้ามาน่ะพี่เล็กปรึกษาคือใบไม่สูตผมขอโทษนิดนึงตอนเข้ามานั้นเราเข้ามาปีไหนมาเจอพี่เล็กครับปีหกห้าปีหกห้าปีหกห้าปีก่อนปีก่อนตห้าตันนะครับปีก่อนนู่นปีก่อนหกห้าใช่ไหมครับใช่ครับเริ่มบารุงมาเลยบารุงมาเลยเข้ามาชึ่งครึ่งนนั้นปลายแล้วประมาณเดือนกันยาครับ กันยาของปี65ครับโอเคช่วงกําลังจะเริ่มทําดอกแล้วครับครับนั้นก็เรียบเรียงได้ว่าท่านที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์เข้ามาตั้งแต่ปี65มาดูแลพี่เล็กพี่เล็กครับช่วยเล่าหน่อยรับเมื่อกี้ตอนเกินไว้ตอนต้นที่ผมเกินไว้ก็คือว่าพี่เล็กไม่รู้จักการบํารุงดูแลรักษาต้นทุเรียนเลยแล้วมาได้รับมรดกตกทอดมา มันเป็นยังไงพี่เล็กเล่าให้เพื่อนพ้องฟังด้ครับก็ต้องขออนุญาตนำเรียนเลยนะครับว่าเดิมทีไม่ได้เป็นเกษตรกรน,นะครับไม่รู้จักกระสิ่งเหล่านี้เลยรู้จักแค่กินกับทุเรียนเท่านั้นเองว่าทุเรียนพันุ์อะไรอร่อยขนาดไหนเท่านั้นเองแต่พอเข้ามาปุ๊บนะครับก็ก็ปรากฏว่ามือใหม่เลยครับแต่ด้วยความโชคดี ได้รู้จักกับโค้ดโดยบังเอิญที่ร้านอาหารข้างทางธรรมดานี่เองครับพอตัวเองได้เข้ามาทําสวนปุ๊บเนี่ยก็เลยนึกถึงก็เลยโทรศัพท์ไปหาโค้ดขอให้โค้ดเนี่ยเข้ามาพูดคุยกันหน่อยและช่วยแนะนําผมหน่อยเพราะว่าผมไม่รู้จักอะไรเลยกับทุเรียนไม่รู้วิธีการให้น้ําให้ปุ๋ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าปุ๋ย N P K คืออะไรไม่รู้ว่าดินเนี่ยต้องการยังไงน้ํายังไงไม่เคยเพราะว่าตอนสมัยที่พ่ออยู่พ่อที่ทําสวนทุเรียนเนี่ยผมไม่ได้มายุ่งด้วยผมทําอาชีพือื่นอยู่ครับ ครับก็ได้รับคำปรึกษาที่ดีแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเวอร์แพนที่โค้ดคนค,คมเนี่ยนะครับแนะน,นำผมผมก็ผูกใจใช้เฉพาะของเวอร์แพนอย่างเดียว mm. นะฮะไม่ใช้อย่างอื่นเลยเพราะว่าผมมีความไว้วางใจกับโค้ดนะครับว่าโค้ดต้องจริงใจกับผมเพราะว่าถ้าหากว่าของไม่ดีแล้วโค้ดมาแนะนำผมในทางที่ไม่ดีปล่อยทิ้งไปกว้างโค้ดก็จะเสียหายบริษัทก็จะเสียหายผลิตภัณฑ์ก็จากจะดีหรือไม่ดีก็กลายเป็นของไม่ดีเลยนันทีแต่ด้วยความที่ผมเนี่ยก็ผูกใจเลยว่าผมจะใช้ เฉพาะเวอร์แพนอย่างเดียวไม่ยอมใช้อย่างอื่นครับและสิง่งเป็นว่าเราเนี่ยมั่นใจละมั่นใจเจอปุ๊บมั่นใจปับ๊บครับตอนนี้ถือว่าเป็นโชคชะตาที่ดีนะครับตอนนั้นอะตอนที่เราพอได้รับมรดกมาแล้วสวนมันเป็นอย่างไรครับอ,อ๋อต้องบอกว่าอยู่ในสภาพบักโกลกครับ oh. ขาดการดูแลนะครับขาดขาดการดูแลสภาพใบใบเล็กรีบครับทุเรียนหมอนทองเนี่ยใบเล็กพอๆกันกับพวงมณี <Huh? S 2> ใบเล็กนิดเดียวครับเพราะว่าไม่มีการสะสมอาหารใดๆเลยหลังจา <Okay. S 2> กการเ oh <my> ก็บเกี่ยวไปแล้วอ๋อหมายความว่าตั้งแต่ก่อนหน้านั้นเขาก็ไม่ได้สะสมอะไระก่อนหน้านี้คือตอนสมัยที่พ่ออยู่ใน่สวนนี่นเ,นเป็นสวนที่ดีมากแต่พ่อเสียชีวิตโดยกระทันหันเนี่ยครับก็ขาดการดูแลไป hmm. นะฮะช่วงที่ขาดการดูแลเนี่ยสภาพของของสวนเนี่ยคือไม่ได้รับการดูแลก็อยู่ในสภาพที่บักโกรกอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะฮะรเรามาฟื้นฟูตอนที่ตอนที่เราเริ่มใช้เวอร์แพน เบอร์แฟนโดยที่เราไม่ไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลยครับตอนนั้นที่เรามาใช้เนี่ยอัตราส่วนยังไงเพราะว่าต้นทุเรียนในผมถามนิดนึงเถอะที่บอกว่าต้นทุเรียนเก่าแก่เนี่ยอายุมัน40ปีจริงไหมครับ40ปีครับเพราะว่าแฟนผมเล่าให้ฟังว่าปลูกตั้งแต่เขายังไม่เกิดอะครับอ๋อเหรอฮะครับแฟนผม35เองครับอ๋อเนี่เขาโตมาเขาก็เห็นทุเรียนเป็นต้นแล้วฮะเป็นต้นอย่างนี้ครับไล่มาตามอายุเขาเลยครับผมไหมครับก็หมายความว่า40ปีมี10ปีก็มีครับผมก็แปลว่าความเก่าแก่ของมันเนี่ย ดังนั้นเราคิดไหมว่าต้นทุเรียนมาอายุตั้ง40ปีเนี่ยมันชราภาพหรือยังโดยอายุมันอยู่ได้เป็นร้อยปีนะฮะแต่ว่ามันจะร้อยหรือ200มันขึ้นอยู่กับการดูแลออพอพอผมรู้จับใจความตรงนี้ได้ปุ๊บเนี่ยผมก็มีความมั่นใจในในคาแนะนําของโค้ดที่บอกว่าเวอร์แพนดีอย่างนั้นดีอย่างนี้<ำ>สารพัดที่โดยธรรมชาติก็ต้องบอกว่าดีแต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ใช่เชื่ออะไรง่ายๆแต่ผมมีเชื่ออยู่เรื่องหนึ่งว่าถ้าโค้ดจะดูแลผมเนี่ย โค้จะต้องจริงใจกับผมไม่มีประโยชน์ที่โค้ชจะมาหลอกลวงผมถูกต้องไหมฮะ,ะผมก็เลยไว้ใจแล้วก็ผมก็ใช้เฉพาะเวอร์แพนอย่างเดียวให้กับทุเรียนอายุมากของผมเนี่ยโดยคําแนะนําที่บอกว่าใช้อัตราส่วนเท่านี้นะถัะง2 0งลิตรนะใช้ไคโตซานอยู่ที่2ฝานะใช้อะมิโนอยู่ที่10ช้อนนะในช่วงสะสมอาหารช่วงของการทําดอกอทําดอกอีกแบบหนึ่งนะช่วงของการเร่งผลผลิตอีกแบบหนึง่งตามคําแนะนาของของโค้ดที่ให้แนะนําไว้ก็ ปรากฏว่าสิ่งที่เราเห็นในฤดูการแรกปีแรกที่ผมใช้ก็คือเห็นความแตกต่างของใบครับเห็นความสดชื่นของต้นเกิดขึ้นอผลผลิตเนี่ยถามว่ามันเป็นหน้าอัศจรรย์ไหมจากจากเดิมกับปีแรกที่ผมใช้ยังไม่น่าตื่นตาตื่นใจครับเพราะว่ามันมีช่องว่างของมันแค่แค่ว่านิดเดียวเพิ่มขึ้นมาแค่ประมาณตันสองตันเพราะเหตุผลก็คือผมมาตอนเดือนกันยา Oh. ไม่ได้สะสมอาหารไว้ก่อนหน้านี้เรยวามา,มาเจอคู่หูช้าไปช้าไปแต่ก็มีความแตกต่างครับแต่ก็มีความแตกต่างในช่องว่างตันสองตันนี่เราเห็นแล้ว <Okay. S 2> แต่พอมาถึงปีนี้ครับหลังเก็บเกี่ยวปี6กเสร็จปุ๊บเนี่ยตัดเสร็จวันนี้พรุ่งนี้ผมให้ดึงลากกระชากใบเลยผมให้แต่งกิ่งเลยผมให้สอย uh huh. ขแขนงเสร็จปุ๊บทุกอย่างเสร็จปุ๊บอีกวันหนึ่งมาผมดึงลากกระชากใบ uh huh. แล้วผมใช้เวอร์แผนตั้งแต่วันนั้นนะครับจนถึงที่ผลผลิตผมเห็นอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ย นะฮะไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์อย่างอื่นเลยพ่นทุกเจ็ดวันในช่วงของการเล่งลูกผมพ่นห้าวันครั้งหนึง่งแล้วผมไม่กลัวด้วยนะครับกับการที่พ่นเวอร์แพนเพราะอะไรผมเคยลื่นล้มครับ<ห>ลื่นล้มแล้วผมเนี่ยถึงขนาดที่หน้าผมไปกระแทกกับเรียกว่าหน้าเป็นจอบเลยนะเป็นจอบเลยฮะสับพื้นเลยไอ้ตรงนั้นมันมีมันมีอะม,มิโนไรโตซัวสานที่ผมประสมมาอ,อยู่แล้วผมไม่มีผลกระทบใดๆกับร่างกายผมเลย ที่ถึงนหน้าจุ่มลงไปเ็เ่ยไม่จําเป็นที่ผมต้องไปกลัวอะไรกับผลิตภัณฑ์เหล่านี้ผมเชื่อว่าไม่ได้สร้างปัญหาให้กับผมแต่มันจะสร้างประโยชน์ให้กับพืชแล้วผมเลยพ่นบ่อยมีบางคนบอกว่าโอ๊ยพ่นถึงขนาดนั้นไหวหรออาทิตย์ละครั้งอมันจะไหวหรอผมนี่แหละฮะผมพ่นเองอ๋อแล้วตอนนั้นที่บอกว่าใบเหลืองออกล่าล่ะครับมันเป็นยังไงคําพูดเนี่ยครับใบเหลืองออกล่าคือต้นนั้นนะฮะต้นฝั่งนู้นนะครับต้นนั้นมันมีอยู่ต้นหนึ่งที่ตั้งแต่สมัยพ่อทําอยู่ผมเห็น ใบมันจะเหลืองและก็เล็กและมันออกที่หลังเพื่อนครับแล้วลูกจะไม่สมบูรณ์อ่าแต่พอผมมาใช้เวอร์แพนนะครับวันเนี้ยมันเท่ากันหมดเลยครับแล้วออกพร้อมกันกับเพื่อนผมสามารถใช้เวอร์แพนเนี่ยแล้วทาให้ทุเรียนผมออกรุ่นเดียวกันหมดครับออกดอกรุ่นเดียวกันหมดแล้วผมตัดโดยที่มือตัดไม่ต้องมาเคาะครับขึ้นต้นรูดอย่างเดียวเลยครับเพราะมันดอกออกพร้อมกันหมดเลยรุ่นเดียวรุ่นเดียวหมดเลยฮะ เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่พี่เล็กมองแล้วว่ามันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ครัจจบ <c oughs> รใช้คํานี้ใช้คํานี้ครับพอตอนนี้ครับพอต้นใบสดชื่นแล้วตอนเป็นดอกอะ่ะผมเห็นเหมือนกับพี่เล็กไม่ไม่เอาดอกออกเลยลูกเต็มหนักหนาสาหัสมันเป็นความผิดพลาดของผม <c oughs> ที่ผมยังไม่ให้ใจกับเวอร์แพนเนี่ยร้อยเปอร์เซนต์เพราะผมยังมีความกลัวว่าถ้ารัดใบอ่อนในขณะที่ทุเรียนต้นลูกประมาณขนาดเท่ากระป๋องนมเนี่ยครับ <c oughs> มันจะแย่งอาหารแล้วทําให้เนี่ยมันสลัดลูกทิ้งพอไปเลี้ยงใบผมก็เลยไม่กล้าที่จะแต่งเพราะกลัวมันจะสลัดลูกแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันไม่ยอมสลัดครับมันเลี้ยงทุกลูกครับแล้วอยู่เลยอยู่แล้วอยู่เลย <c oughs> ผมก็งงทําไมไม่สลัดลูกให้ผมใบอ่อนออกเต็มลูกยกังอยู่เฉยๆครับผมก็เลยงงซึ่งก่อนหน้านี้คชคมเคยบอกผมไปแล้วว่าเวอร์แพนเนี่ยทำให้ขั้วเหนียวผมก็ไม่เชื่อครับ จนมาถึงปีนี้ผมผมทำเองร้อยเปอร์เซ็นต์ผมก็บอกเหนียวจนไม่ล่วงแล้วผมก็เครียดเลยเพราะว่าผมเอาไว้เยอะยายต้นสิบปีนี่เห็นไหมไม่กี่ไม่กี่ลูกครับไว้เจ็ดสิบห้าแปดสิบครับออ้ยต้นสิบปีไว้เจ็ดสิบห้าแปดสิบปีที่แล้วออกสิบลูกนะครับอ๋อปีนี้เหรอฮะตอนนี้ปีที่แล้วออกออกดีผมไม่ได้แต่งดอกนะครับเพราะมันออกดอกแค่นั้นแล้วผมก็เอาไว้ได้แค่นั้นไม้สิบลูกเลยไว้ได้แค่สิบลูกแต่ปีเนี้ผมว่าดอกมันไม่ต่ำกว่าหมื่นดอกอะฮะผมสอยทิ้งสามรอบนะครับแล้วครับ ต้องสอยทิ้งสามร้อยเจ็ดสิบลูกนะอาจารย์ต้องเห็นเห็นภาพที่มันดอกออกนี่แต่โคนยันไปครับโอ้โหแล้วผมไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ไอเร่งดอกอะไรเลยฮะใช้เวอร์แพนฉีดที่โค้ดผมแนะนําผมก็ฉีดตามสเต็ปเลยครับก็หมายความว่าพี่เล็กเนี่ยเป็นคนทําสวนคนเดียวไม่ได้จ้างเขาเลยไอเรื่องการพ่นยาเนี่ยเป็นของหน้าที่ผมเลยผมให้ความสําคัญกับเรื่องเหล่านี้ผมจะให้จ้างคนงานก็ต่อเมื่อก็คือการโยงการแต่งกิ่งที่มันต้นสูงแต่ถ้าพ่นเนี่ย ผมจะพ่นเองให้ความสาคัญกับเรื่องนี้มากแล้วมีวิธีการพ่นที่แตกต่างเขาอย่างน้ไแตกต่างต้นมันตั้ง40ปี <c oughs> มันต้นใหญ่โตโมโหลาน,นย่นะครับพ่นยังไงหลักการาง,ง่ายๆครับก็คือใบทุเรียนเนี่ยปากใบเนี่ยมันอยู่ข้างล่างครับเก้าสิบเปอร์เซ็นต์มันอยู่ข้างปากใบบนเนี่ยมันมีแค่สิบเปอร์เซ็นต์ผมก็พ่นจากข้างล่างครับขึ้นไปให้มันโดนปากใบข้างล่างมันก็รับอะมิโนโคไคตซานผม ไม่ใช่แล้วมันสูงตั้งโอ้โหเป็นหลายสิบเมตรเนี่ยอ๋อปั๊มผมทํางานถึงครับอ,อ๋อเหรอครับผมจะให้ความสําคัญกับเรื่องการพ่นยามากผมจะไม่จ้างคนพ่นยกเว้นว่าวันไหนที่ผมติดธุระสําคัญแล้วเข้ารอบมันจริงๆร<อ>ผมให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ครับพี่เล็กครับมาพูดก,กันนิดหนึ่งว่าพี่เล็กให้ความสําคัญกับการปฏิบัติที่ดีงามแล้วในเรื่องต้นทุนเหรอครับพี่เล็กต้นคือทุเรียนเนี่ยเวลาเขาปลูกเขาสมัยก่อนเขาบอกว่าต้นทุนมันสูงมากครับพี่เล็กเข้ามาปีห5ห้า เห็น3เกลือเวอร์แพนเนี่ยและเป็นยังไงครับมันต้นทุนมันเป็นยังไงก็ต้นทุนในปีแรกที่ผมทำเนี่ยผมหมดกับเรื่องของคู่หูเนี่ยฮะหมดไปแค่10กว่าชุดเองครับสิกว่าขวดแต่ผมสามารถทําผลิตผลได้ถึง5ตันในจํานวนของต้นทุเรียนผม28ต้นนะฮะปีนี้ผมเอาจริงเอาจังมากขึ้นเพราะผมเพิ่มผลผลิตมากขึ้นแล้วก็ผมผมทำมาตั้งแต่ตอนหลังจากการเก็บเกี่ยวเสร็จ ไม่ได้เริ่มเหมือนเดือนกันยาเหมือนปีก่อนหน้านั้นผมเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแล้วลูกหลดลูกเก็บปุ๊บลูกเก็บปุ๊บดึงลากกระชากใบพ่นทุกอาทิตย์ครับแล้วก็แนะนาคุณเล็กเขาเอายิงเกษตรเข้ามาด้วยวครับที่นี่ใช้ยิงกษตรแล้เหรอครับใช่ฮะทีนี้เอายิงกรตรเข้ามาร่วมสิงแล้วไม่ได้ม่ไดงมาร่วมาหัจรย์เกิดขึ้นกับยิงเกษตรที่ผมกาลังจะพูดต่ออย่างนี้ไปซึ่งซึ่งมันเป็นอะไรที่ผมไม่มีความชํานาญเรื่องทุเรียนกับอะไรมาก่อนหน้านี้แต่ผมไปดูสวนอื่นมันแตกต่างจากผม ตรงที่ผมใช้หญิงเกษตรหลังจากการที่ปีเนี้ผมมีหลักการว่าผมจะถอยเคมีลงมาเรื่อยๆเพราะผมตอนที่ผมเข้ามาครั้งแรกเนี่ยผมใช้เคมีกับอินรีเนี่ยในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งปรากฏว่าทุเรียนผมเกิดโรคมันโรคอะไรครับที่มันเป็นโรคทอปปะครับที่ต้นอะเยอะมากเลยผมก็เลยเริ่มจับอาการดูว่าเมื่อไหร่ที่ผมให้ปุ๋ยเข้าไปเนี่ยทุเรียนจะเริ่มเริ่มเป็นโรคมากขึ้นผมก็เลยถอยครับลดปุ๋ยเคมีลงแล้วเพิ่มอินทรีย์ขึ้นไปครับ๋อก็หมายความว่า จาก1นต่อหนึ่งก็เป็น2ต่อหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งอ๋อปุ๋ยอินทรีย์เป็น3ละครับผมเคมียังลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆครับต้นทุนผมก็จะลดลงอีกแต่ต้นทุนสําคัญที่สุดก็คือต้นทุนที่ผมจะต้องไปซื้อยารักษาท็อปไอ้นี่คือต้นทุนที่ที่มหาศาลครับถามว่าเพราะอะไรถ้าหากว่าเรากรักษาไม่ได้หมายความว่าต้นนั้นต้องตายนั่นคือความสูญเสียของเราครับนะฮะการลดต้นทุนได้ก็คือกําไร เพราะฉะนั้นแล้วผมลดเคมีแต่ผมเพิ่มอีซีของของเวอร์แพนเราเข้าไปเนี่ยมันก็จะทําให้ต้นผมยั่งยืนผมมีหลักการง่ายๆครับในการที่จะทําสวนของผมก็คือเพิ่มผลผลิตลดรายจ่ายและทุเรียนผมจะต้องยั่งยืนครับเวอร์แพนตอบโจทย์ผมมากในเรื่องนี้โอ้โหพี่เล็กมีอินเนอร์อะไรเขาเรียกอินเนอร์นะครับมีพลังกระตือรือร้นในการทําสวนเจอสามเกลอแล้วก็ มีความสุขใจมากครัเหมือนอย,อยากถ่ายทอดให้กับเพื่อนพ้องพี่น้องการเกษตรว่าสิ่งนี้เป็นที่เรียกกันว่าคนไม่เคยทําแต่พอมาเจอของดีเขา้าพลังใจมันมหาศารมากนะครับ,รบมันมีอยู่2ส,ส่วนที่ผมรู้สึกผมโชคดีครับส่วนสําคัญที่1ก็คือว่าเรามีผลิตภัณฑ์ที่ดีครับส่วนที่2ก็คือโค้ดดีนั่นแหลที่ปรึกษาที่ปรึกษาที่ดีครับ,รบเพราะว่าสปีสปีที่รู้จักกันมาไม่ทิ้งผมเลย มีอะไรแนะนำเอ้ยมันอย่างนี้นะพี่นะอย่างนี้ควรจะเป็นอย่างนี้ปรับตรงโน้นปรับตรงนี้และสิ่งที่ผมได้มาจากคาแนะนําของโค้ตก็คือทุเรียนผมเพอร์เฟกในมุมของผมนะจากคนที่มีไม่มีประสบการณ์แต่พอเราไปเดินดูของคนอื่นเราก็ยังกล้าพูดดีของเราก็ยังเพอร์เฟกอยู่โอ้โหนี้ยิ่งฟังครับก็ยิ่งเพลินคาว่าเพลินนี่คือเพลินใจที่รู้ว่าผลิตภัณฑ์3มเกลอนะครับทำให้พี่นะครับซึ่งเข้ามารับมรดก แล้วสืบทอดต่อมาระดกอันนี้ซึ่งเป็นคุณสมบัติของแผ่นดินนะครับในการที่จะทําให้แผ่นดินนี้มีความสมบูรณ์พูนสุขนะครับและพี่เล็กครับรบปีนี้พี่เล็กบอกไปแล้วว่าใช้เต็มที่ทางหญิงเกษตรและคู่หูมหัศจรรย์รพี่เล็กมองแล้วนี่ปีนี้พี่เล็กจะฟันเท่าไหร่ครับอ่อก็ต้องขออนุญาตยิ้มไม่รอนะครับด้วยราคาที่กําลังจะจะในระดับนี้แล้วผมสามารถทาให้ทาให้ทุเรียนผมเป็นทรงเบอร์ AB ได้ เป็น a b เยอะครับผมดูอัตราแล้วมัน AB ผมระดับ80% oh. นะฮะผมตั้งเป้าไว้ที่10ตันในผลผลิตทุเรียนผมแค่28ต้นเนี่ยผมตั้งเป้าไว้10ตันแล้วมีโอกาสได้สูงครับ <Hey. S 2> และเป็นเบอร์ AB จากจากการใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยฮะทุเรียนมันกลมมันบ้องอย่างที่อาจารย์เห็นเนี่ยครับ uh, สวยมากเลยมันเป็นทรง<อ> AB เนี่ยมันจะทําให้ผมได้ราคาสูงเพราะฉะนั้นแล้ว10ตันไม่เกินไม่ใช่เรื่องเล้วไหล สำหรับทุเรียน28ต้นของผมเป็นไปได้สูงมากครับเพราะพี่เล็กมีการบันทึกมีการจดจดไว้หมดครับค่าใช้จ่ายทุกอย่างจดไว้หมดครับผมใช้เวอร์แพนไปเท่าไหร่ใช้ปุ๋ยเท่าไหร่กี่ตันกี่ขวดยาเคมีเท่าไหร่ผมจดไว้หมดครับ10ตันนี่ต้นทุนเท่าไหร่ครับผมใช้เวอร์แพนไปทั้งหมดประมาณ30ชุด30 30ขวดครับครับยิงเกษตรยิงเกษตรด้วยประมาณประมาณ2ตัน2ตันเป็นยิงเกษตรเยอะปีนี้ครับ นี่ครับมาดูนะครับว่าต้นทุนนะครับหญิงเกษตร2ตันนะครับคู่หู30ชุดครับชุดแล้วที่เห็นนี่คือความสุขที่พี่เล็กนะครับเรียกว่ามีหัวใจอยากจะกระเทือนหัวใจเกษตรกรทั่วไทยว่านี่คือพลังใจนะครับในการที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพแล้วก็เพื่อเกษตรกรไทยนั้นนะครับมีความสุขแบบยั่งยืนพี่เล็กนี่ยนะครับยืนอยู่ใกล้ได้เห็นถึงพลังอันมหาศาลในการที่จะถ่ายทอดความรู้ ที่ได้เป็นแก่นสารนะครับในระยะเวลาอันสั้นแต่ครับตอนนี้มันเป็นระยะเวลาอันยาวแล้วสําหรับพี่เล็กเพราะว่ามองเห็นแต่ละปีแต่ละปีเพิ่มผลผลิตไปครับอันนี้ถือว่าเป็นความสุขจริงนะครับในฐานหน้าที่ปรึกษาครับบอกเพื่อนพ้องพี่น้องนักการเกษตรว่าไม่ว่ามือใหม่มือเก่ามือดั้งเดิมหรือมือที่เพิ่งรู้จักเคยกินมาก่อนวันนี้มาเป็นเจ้าของสวนแล้วมันยังไงครับครับตอนนี้ก็คุยกับพี่เล็กตลอดนะครับว่า ถ้าประสบความสเร็จเราก็จะแบ่งปันการแบ่งปันของเราคือเราอยากจะให้ชาสวสวนเนี่ยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแล้วทุเรียนเรายั่งยืนกับให้อยู่ถึงรูปถึงหลานเราครับแล้วเป้าหมายเนี่ยก็คือทุกสวนเขาจะมีมีนีมีสินเนาะก็คือมีความฝันแต่วันนี้ผู้เล็กเข้าสร้างฝันได้แล้วกับ ตัวแทนสามเกือคแล้โอ oh. <ผม S 1> ้โหผมก็ภูมิใจนะครับภูมิใจสิครับใจครัะหว่างที่ผมพูดคุยนี่นะครับผมมีความภูมิใจแทนพี่เล็กเหมือนกันเพราะว่าเราก็ไม่ไม่เห็นอะไรที่เป็นความพลังมหาศาลในความพลั่งพลูของนักการเกษตรนะครับที่เข้ามาทําจากสวนมรดกและจังรักษามรดกนี้สืบต่อไปครับ ยาวนานพี่เล็กครับช่วยบอกบการสืบต่อของเราว่าควรจะสืบต่อด้วยวิธีแบบเราหรืออย่างไรครับเพียงเช่นครับวันที่ผมเริ่มเข้าสู่การที่เป็นเกษตรกรที่ต้องรับช่วงต่อจากคุณพ่อที่เสียชีวิตไปนี่นะฮะผมรู้สึกว่าผมเคว้งคว้างเพราะผมไม่รู้จักอะไรกับทุเรียนเลยแต่ด้วยความบังเอิญครับผมใช้คําว่ามหาศัศจารย์แล้วกันที่ได้บังเอิญได้เจอกับกับโค้ดผมเนี่ยโค้ดคมุผมเนี่ย,มมยก่อนหน้านี้ด้วยความบังเอิญ แล้วได้มีโอกาสมาพูดคุยกันผมมีอยู่3มเรื่องที่เรียกว่ามหัศจรรมากมากที่จะต้องเกิดขึ้นกับผมจนทําให้ผมรู้สึกว่าผมภาคภูมิใจกับการที่เป็นเกษตรกรของผมก็คือว่า1ผมได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ที่ดีคือเวอร์แพนสองผมได้รู้จักกับโค้ดที่ดีคือโค้ดคมของผมและสิ่งที่สามสำคัญมากครับอาจารย์ครับโค้ดครับคือการเปิดใจที่จะเรียนรู้ทดลองทดสอบ ลองตั้งเป้าหมายอย่างที่ผมทำนี่ฮะผมไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์อย่างอื่นเลยเพราะผมมั่นใจว่าของดีอยู่และโคตดดีอยู่และสำคัญว่าตัวเราเนี่ครับจะเปิดใจและกล้าพอที่จะเรียนรู้และพิสูจน์แล้วฟังคำแนะนำเพราะคำว่าทุเรียนเรียนทุกวันครับ oh, <okay. S 1> ต้องเปิดใจที่จะเรียนรู้ <Yeah. S 1> เพราะฉะนั้นแล้วถ้าอยากประสบความสำเร็จอย่างผม ขออนุญาตใช้คําว่าอย่างผมนึนครับเพราะวันนี้ผมถือว่าผมประสบความสําเร็จแล้วกับการเข้ามาสู่วงการของทุเรียนแค่2ปี 2> ผมทําได้ขนาดนี้นี่คือชัยชนะของผมและผมเชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรทุกท่านก็จะสามารถได้รับชัยชนะแบบเดียวกับผมเพราะเรามีผลิตภัณฑ์ที่ดีเรามีโค้ดที่ดีสําคัญคือตัวท่านเองครับว่าท่านพร้อมที่จะเปิดใจที่จะเรียนรู้เรากับผมกับโค้ดกับผลิตภัณฑ์เวอร์แพนหรือไม่ มีแค่นี้ครับเคล็ดลับความสําเร็จ3อย่างครับโอ้โหครับเปิดใจเรียนรู้กับผลิตภัณฑ์3เกลือเวอร์แพนผลิตภัณฑ์ที่ทรงคุณภาพอันจะช่วยให้เก,กษตรกรทั่วไทยครับลืมตาอ้าปากแก้ไขปัญหาวิกฤตต่างๆของต้นทุเรียนหรือพืชพันธุ์ต่างๆนะครับรวมทุกพืชพันธุ์เลยให้มีความสุข นะครับกับการอยู่ในสวนอย่างที่เรียกกันว่าพลังแห่งความกระตือรือร้น,นด้านการเกษตรวันนี้เต็มเปี่ยมกับพี่เล็กนะครับและท่านที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์วันนี้เราทั้ง3าขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหนา้าจะมาดูกันว่าพลังกระตือรือร้นของเกษตรกรไทยเป็นอย่างไรกับ3ามเกลือวันวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดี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 ครับหัวเพันหญิงเกษตรใช้ลงดีใช้เร่งรวยช่วยปลดหนีเฮ้